พี่ๆช่องทางนะครับ YouTube นะครับหลายท่าน วันนี้ก็จะเป็นของวันที่ เก้า เดือน มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทางร้านนรัญศักดิ์ก็ พา เข้ามาชมนะครับ อดอกลำโพงนะครับ ดอกลำโพงนะครับ อของไอ้บ้า นะครับของไอ้บ้านะครับ มาทั้งหมดอยู่ ประมาณสามรุ่นนะครับมีเข้ามานะครับจะเป็น ดอกสิบแปดนิ้วนะครับไว้สี่นิ้วของฟรีนะครับดอกฟรีนะครับ นะครับ แล้วก็ เป็นดอกของ ก้าวไกลนะครับไอ้บ้าก้าวไกลแม่เหล็กสองก้อนไว้ห้านิ้วนะครับ แล้วก็ยี่สิบเอ็ดนิ้ว นะครับ ยี่สิบนิ้วนะครับ ไว้ห้านิ้ว พันห้าร้อยวัตต์นะครับ ท่านไหนที่สนใจนะครับก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับมีทั้งหมดอยู่สามรุ่นนะครับแบรนด์ไอ้บ้านะครับ มีของสต็อกนะครับ ไม่ต้องรอของนะครับเข้ามาที่ ร้านได้เลยอยู่ปทุมธานีคลองสามคลองหลวงนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ ดอกฟรีแม่เหล็กสองก้อนนะครับ ราคานะครับตัวนี้ผมจะขายในราคาอยู่ที่ สองพัน นะครับ ในราคาอยู่ที่ สองพัน แปดร้อย บาทนะครับ สองพันแปดร้อย บาทนะครับเอาไปเลย นะครับ ไว้สี่นิ้วนะครับ แม่เหล็กสองก้อนนะครับ หน้าตึงนะครับตึงๆนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ กำลังแรงๆมาได้เลยนะครับไม่ต้องกลัว สองพันแปดร้อย บาทนะครับแม่เหล็กสองก้อนนะดอกฟรีนะครับ ตัวนี้นะครับไว้ห้านิ้วของก้าวไกลนะครับไว้ห้านิ้วก้าวไกลนะครับก็น่าจะอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับประมาณนี้ นะครับแต่ถ้าตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน นิดๆนะครับตัวนี้นะ นะครับตัวนี้จะอยู่ที่ ห้าพัน นิดๆนะครับอันนี้จะอยู่ที่ สี่พัน ปลายๆนะครับ นะครับแต่แต่แต่ราคาผมต้องเช็คอีกรอบนึงนะครับสองรุ่นนี้นะครับเพราะเขาแจ้งราคาขึ้นนะครับแต่ตัวตัวนี้เขาราคาไม่ขึ้นนะครับยังเป็นราคาเดิมอยู่นะครับผมก็ขายราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย นะครับแต่ตัวนี้นะครับ สองรุ่นนี้นะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วไว้ห้ากับสิบแปดนิ้วไว้ห้านะครับผมต้องเช็คราคาอีกรอบนึงว่า เอ่ออยู่ที่เท่าไหร่นะครับไม่แพงมากจนเกินไปนะครับแล้วก็ คุ้มราคาตังลูกค้าที่เสียไปแน่นอนนะครับผมรับประกัน นะครับ งานเนียนๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นผ้าสีเขียวนะครับ นี่ผ้าสีเขียวนะครับ ตัวนี้เขาจะไม่เหมือนแบบว่าทานะ ลูกค้าดูได้เลยนะครับเขาเย็บ เขาเย็บเพื่อเราไปอัดตู้ที่มันกำลังสุญญากาศนะครับ มันจะไม่หลุดนะครับเขาใส่นะครับ บางแบรนด์ก็บางแบรนด์ก็ติดกาว แต่แบรนด์นี้เขาเย็บนะครับ นี่เย็บหมดนะครับนี่เย็บหมดนะครับ เพื่อนะครับให้การใช้งานได้ยาวที่สุด แล้วก็เพื่อไม่ให้มันหลุดนี่อันนี้ไม่ต้องไปตกใจนะครับ อันนี้ขั้วดำขั้วแดงนะครับหา power แรงๆมาขับได้เลยนะครับ แน่นตึกนะครับ อันนี้ สี่พัน กว่าๆนะครับ อันนี้ ห้าพัน นิดๆนะครับ เดี๋ยวผมแจ้งราคาอีกทีว่าเท่าไหร่ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ หลังไมค์นะครับ ที่อ่า YouTube ผมนะครับ อันนี้นะครับผมแจ้งราคาได้เลยนะครับ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ อันนี้นะครับถามว่าคุ้มราคาไหมอ่ะลูกค้าลองคำนวณดูได้เลยนะครับ แต่สำหรับผมผมว่าคุ้มมากนะครับนี่ครับเบอร์โทรผม แต่สำหรับผมผมว่าถือว่าคุ้มคุ้มคุ้มค่านะครับ เพราะว่ามันแม่เหล็กสองก้อนด้วยนะครับ แล้วก็ราคามันก็แค่ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ ราคามือสองตอนนี้ก็ สองพัน ขึ้นอยู่แล้วนะครับนี่ได้ผ้าตึงได้สไปเดอร์ขันน็อตนะครับ งานเนียนนะครับ ลูกค้าซื้อไป สองพันแปดร้อย เบื่อวันไหนนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสหรืออะไรนะครับ ขายไป สองพัน มันก็วิ่งตามกันแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ราคาก็ถือว่าคุ้มนะครับ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ ตอนนี้ผมมีออเดอร์อยู่ประมาณ สิบสอง ดอกนะครับ ลูกค้าก็ทักเข้ามาได้นะครับ สองดอกผมก็ขายดอกเดียวผมก็ขายนะครับ แล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับ ทักเข้ามาได้นะครับ หรือจะใส่พร้อมตู้ยูนิเทคก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับนี่อ่ะสี่ใบนี่ใส่ดอกอ่าฟรีเข้าไป ก็ฟังไม่ไหวแล้วนะครับ หรือจะใส่ตู้ Infinity ผมก็มีนะครับ ลูกค้าก็ไม่ต้องกลัวนะครับ มาเลือกผมได้เลยนะครับ นี่นี่ตู้ Infinity นะครับเทอร์โบแปรผันนะครับ ผมก็มีนะครับ ก็ยัดใส่ตู้ก็ สี่พันเก้าร้อย ดอก สองพันแปดร้อย นะครับ บวกไปได้เลยนะครับผมก็จัดการให้นะครับหรือจะใส่ตู้แบรนด์ผมนะครับ แบรนด์ทางมหาสารคามนะครับ อันนี้ก็ใบละ สามพันสองร้อย นะครับ งานท็อปยัดใส่ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าคุ้มราคานะครับ สินค้ามือหนึ่งหรือใส่ตู้ทั่วไปก็ได้นะครับออเดอร์หกก็ได้ หรือจะใส่เอกซาวนะครับนี่ นะครับนี่เอกซาวชัยภูมินะครับทำสีมาแล้วนะครับ นี่ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ ใส่เก้าไก่ไว้ห้านะครับ ยัดเข้าไปนะครับสี่ใบก็ฟังไม่ไหวแล้วนะครับ นี่ ขึ้นรถแห่รถเข็นนะครับ ฟังไปเลยนะครับนี่ power power ดอกลำโพงผมก็มีนะครับ ลูกค้าก็ทักเข้ามาได้นะครับ ที่ร้านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ หรือจะสายภาคกลางเรานะครับ บ้านเราก็นี่ครับยูนิเทคเลยใบละสองพันห้าอันนี้สองพันแปดนะครับ ตกใบหนึ่งก็ประมาณห้าพันนิดๆนะครับห้าพันสามนะครับ ใบเดียวห้าพันสามนะครับ ก็จะตกอยู่ที่คู่ละหมื่นหกร้อยนะครับ ฟังไม่ไหวแล้วนะครับ รับงานนะครับ เครื่องไฟเฟี้ยวนะครับทักเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ หก นาทีกว่าๆแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สองพันแปดร้อย บาทคุ้มราคา อ่ะไว้ห้าไว้ห้ายี่สิบนิ้วไว้ห้าสิบแปดไว้ห้านะครับทักเข้ามาได้แบรนด์ในบ้านะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ลูกค้าสินค้าอยู่จังหวัดปทุมธานีนะครับ ไม่พอใจก็สามารถเอาสินค้ามือสองมาแลกมือหนึ่งได้เหมือนเดิมนะครับ อยากแลกตีเทิร์นดอกลำโพงมีเยอะ power มีเยอะก็เอามาแลกตีเทิร์นทางร้านผมได้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ลูกค้า สวัสดีครับ